สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราเอา Libitu ตัวใหม่นะครับมาให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ มันคือรุ่น แปดหนึ่งหก อี นะครับ เป็นตัวอัปเกรดของตัว g ศูนย์สอง นะครับผมตัวนี้จะเป็นกระป๋องสีแดงนะสวยเลย มีฉลากภาษาอังกฤษเรียบร้อยนะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูกันว่าเป็นมาตรฐานนะหนึ่งขวดเนี่ยผสมน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับ สี่สิบถึงเจ็ดสิบ ลิตรนะครับ มี ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง กับ เก้าพันหนึ่ง ด้วยนะดังนั้นเชื่อใจได้นะครับผมอัตราส่วนสำหรับใส่รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยผมแนะนำอัตราส่วนตอนนี้นะครับ ห้ามิลลิลิตร นะครับ สี่ถึงห้ามิลลิลิตร ต่อน้ำมันเชื้อเพลิง หนึ่ง ลิตรนะครับผมเพราะว่านี่คือตัวอัปเกรดผมทดสอบมาแล้วนะฮะใส่ สิบมิลลิลิตร เหมือนชุดเดิมเนี่ยถามว่าใส่ได้ไหมใส่ได้แต่ว่าผมว่ามันอาจจะไม่เห็นความต่างอะไรมากแล้วนะครับใส่แค่ ห้ามิลลิลิตร เนี่ยพอแล้วนะครับแล้วมันดีขึ้นกว่าตัวเดิมด้วยนะดีขึ้นกว่าตัว g ศูนย์สอง ด้วยนะครับผมก็ไปลองใช้กันดูเนี่ยผมตวงดูนะครับดูว่าเอ๊ะถึง สิบมิลลิลิตร ยังอ่ะเกินมานิดนึงก็เลยทำการบีบออกไปหน่อยนึงนะครับผมให้มันได้ประมาณ สิบมิลลิลิตร เพราะว่าผมเพิ่งเติมน้ำมันมา สอง ลิตรพอดีนะครับก็ใช้อ่าลิตรละห้านะครับผมก็เอาไปบีบใส่ถังเลยนะครับเพิ่งเติมมา สอง ลิตรนะครับประมาณนี้ ส่วนถ้าถามว่ามันดีขึ้นมากไหมจากการที่ใช้งานเมื่อสักครู่นี้ที่ผ่านมานะครับผมมีความรู้สึกว่าตัว แปดหนึ่งหก อี ตัวนี้ครับมันจะมีความลื่นไหลนะครับในการเร่งคันเร่งเนี่ยรู้สึกว่าคันเร่งมันจะเบาขึ้นมากกว่าตัว g ศูนย์สอง g สิบเจ็ด g ยี่สิบ ซะด้วยซ้ำไปนะครับจากที่ลองใช้ดูนะครับเมื่อสักครู่นี้นะครับความรู้สึกเห็นถึงความต่างเลยนะครับดังนั้นไอ้เรื่องความสะอาดเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องกังวลครับเพราะว่าตัวนี้มันสะอาดขึ้นกว่าตัวเดิมตัวเดิมมันก็สะอาดมากๆแล้วครับเรื่องการทำความสะอาดของระบบทางเดินน้ำมันนะครับหัวฉีดลิ้นเร่งนะครับวาล์วหรือว่าหัวเทียนหรือว่าคราบคาร์บอนในห้องเครื่องรวมไปถึง catalytic ด้วยเนี่ยเพื่อนๆไม่ต้องอกังวลนะครับเรื่องว่าสะอาดไม่สะอาดผมบอกเลยว่าสะอาดแน่นอนเพราะว่าจากการที่ลองมาแล้วนะครับส่วนตัวนี้มันเหมือนเพิ่มการอัตราเร่งของเครื่องยนต์ขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันดีขึ้นนะครับก็ไปลองซื้อใช้กันได้นะครับลองซื้อใช้กันได้ผมบอกเลยว่าค่อนข้างดีเลยอะเรียกว่าค่อนข้างดีเลยดีกว่าตัวเดิมนะครับลองดูแล้วกันครับลองดูแล้วกันนะครับผมซึ่งตัวนี้เพื่อนๆก็มั่นใจได้นะมันมีมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งสี่พันหนึ่ง กับ ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง แบบว่ามั่นใจได้เลยว่าของดีแน่นอนนะครับผมไม่ต้องห่วงนะครับอ่ะฝากไว้เท่านี้ครับสำหรับคลิปนี้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ